สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเชงเช่นเคยนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หน่วยที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นใบความรู้ที่สองแล้วนะคะ ค่ะ ใบความรู้ที่สองคือเรื่องของการแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานหรือการแก้ปัญหาอย่างง่าย โดยใช้ภาพสัญลักษณ์และข้อความค่ะ ค่ะ เรายังอยู่ที่ตัวชี้วัดที่หนึ่งกันนะคะ สาระการเรียนกลางก็อย่างที่บอกไปก็คือเป็นการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ โดยการ เขียนบอกเล่าหรือว่าวาดภาพนะคะ หรือว่าเป็นการใช้สัญลักษณ์นั่นเองค่ะ คำสำคัญของใบความรู้นี้นะคะ ก็คือเป็นการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาด้วยภาพสัญลักษณ์และข้อความค่ะ การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ สามารถทำได้หลายวิธีดังนี้เลยค่ะเริ่มที่วิธีที่หนึ่งนะคะ คือการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการบอกเล่าค่ะ ก็เป็นการวางแผนการแก้ไขปัญหาโดยการเขียนลำดับการทำงานโดยใช้ภาษาหรือว่าข้อความที่เข้าใจง่ายกระทัดรัดนะคะ สามารถสื่อถึงสิ่งที่ต้องการทำได้อย่างชัดเจนค่ะ ค่ะ ตัวอย่างนะคะ คือลิปดาเนี่ยอยากปลูกต้นไม้นะคะ จึงไปถามคุณพ่อของเพื่อนค่ะว่าปลูกยังไงนะคะ ต้องใส่อะไรบ้าง โดยลิปดานะคะ เวลาคุณพ่ออธิบายมาลิปดากลัวจำไม่ได้ จึงบันทึกนะคะ หรือว่าเขียน ขั้นตอนการปลูกต้นไม้ด้วยข้อความนะคะ ก็จะได้ดังนี้เลยค่ะ ได้ทั้งหมดนะคะ หก ขั้นตอนนะคะ หนึ่งก็คือเตรียมกระถางหรือว่าใส่แกลบลงไปด้านล่างสุดก่อนนะคะสองก็คือใส่ดินร่วนลงไปให้เกือบเต็มเลย สาม ขุดหลุมลึก สองถึงสาม เซนนะคะ เพื่อใส่เมล็ดพืชที่ต้องปลูกนะคะ สี่ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ ทั้งเช้าและเย็นเลย ห้า นำกระถางวางไว้บริเวณที่มีแดดหรือว่ามีที่พืชต้องการแสงแดดค่ะ หก ก็รอพืชเจริญเติบโตค่ะ ค่ะ การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ ด้วยการวาดภาพ ก็เป็นการแก้ปัญหานะคะ โดยปกติเนี่ย การแก้ปัญหานะคะ จำเป็นต้องคิดก่อนลงมือปฏิบัติ นัก นักแก้ปัญหาโดยทั่วไปเนี่ย เขาจะวาดภาพหรือว่าจินตนาการนะคะ ลำดับการแก้ปัญหาไว้ในสมองก่อนนะคะ แล้วก็มาแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาหรือว่าด้วยการใช้ภาพหรือเป็นวิธีการที่คล้ายกันเพียงแต่ว่าจะเขียนออกมาเป็นภาพ ซึ่งสามารถทำให้เราเนี่ยจำได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ จำได้ง่ายกว่าการเขียนเป็นข้อความนั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวอย่างนะคะคือโพล่าเนี่ยไม่ชอบเขียนแบบข้อความค่ะ เพราะว่าเขากลัวจำไม่ได้นะคะ เลยถามโพล่าว่าเราสามารถนะคะลำดับขั้นตอนการปลูกต้นไม้โดยการวาดเป็นรูปภาพได้ไหมนะคะ ซึ่งเราสามารถวาดภาพได้นะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยจำขั้นตอนได้ง่ายกว่าเดิมอีกนะคะ ค่ะโดยลิปดานะคะก็วาดขั้นตอนการปลูกต้นไม้ได้เป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ ค่ะ การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์นะคะ เป็นการใช้สัญลักษณ์สื่อความหมายในแต่ละระดับการขั้นตอนการแก้ปัญหาค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์แต่ละชนิดนะคะ จะต้องมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำมีหลายรูปแบบเลยค่ะ ตัวอย่างของการแก้ปัญหานะคะ ด้วยการใช้สัญลักษณ์นะคะ เป็นการ เขียนผังงานโดยจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานในการเขียนผังงานแต่ละลำดับขั้นตอนการ ขั้นตอนนะคะ จะต้องมีลูกศรกำกับทิศทางการทำงานในแต่ละขั้นตอนที่ชัดเจนค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างการแสดงขั้นตอนการปลูกต้นไม้ของลิปดาโดยใช้ผังงานนะคะ ก็จะเริ่มแรกเลยอย่างที่เด็กๆรู้ก็คือเริ่มต้นนะคะ หรือว่าเริ่มใช้งานนั่นเองจากนั้นนะคะเราก็รับรับนะคะก็คือการเตรียมกระถางหรือว่านำแกลบเข้าไปใส่นะคะ ตามขั้นตอนนะคะอ่าพอมาถึงขุดหลุมใส่เมล็ดเสร็จแล้วก็ต่อไปก็รดน้ำทั้งเช้าและเย็นนะคะ ถ้านะคะอ่าต่อไปนำไปวางบริเวณที่มีแสงแดด แต่พอมาถึงนะคะ ตรงที่เราจะต้องตัดสินใจนะคะ ก็คือถ้าพืชเติบโตได้ดีก็คืออ่าลงมาจบการทำงานแต่ถ้าพืชของเรานะคะเกิดมีปัญหาหรือว่าไม่เติบโตไม่เต็มที่เราก็ย้อนกลับไปตรงที่ดูการรดน้ำนะคะ แล้วก็ไปดูการที่ว่าเราวางไว้มีแสงแดดหรือเปล่านะคะ เราก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ นี่ก็คือถ้าเรา แสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาที่ชัดเจน เราก็จะสามารถแก้ปัญหาตรงจุดได้ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือการแสดงขั้นตอนนะคะ การแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์โดยการคุณครู ยกตัวอย่างการจัดตู้ปลานะคะ เริ่มต้นเราก็ใส่หินนะคะ ใส่ปะการัง แล้วก็จากนั้นใส่น้ำแล้วก็ใส่ปลานั่นเองค่ะสำหรับใบความรู้เรื่องของการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการใช้ภาพสัญลักษณ์ข้อความนะคะ ก็จบลงแล้วก่อนจบนะคะ มาสรุปเนื้อหาสำคัญกันค่ะ การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาสามารถทำได้สามวิธีเหมือนที่ครูสอนไปนะคะ ก็คือ หนึ่ง การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาด้วยการบอกเล่า สอง การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาด้วยการวาดภาพ สาม การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาด้วยการใช้สัญลักษณ์นั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในใบความรู้ต่อไปในเรื่องของการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้ซอฟต์แวร์และสื่อและก็การตรวจสอบหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ